Batman scoop from the top, let's go now.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ พบกับผมช่อง Pleng Rider นะครับ วันนี้เราจะมา สอนเทคนิคคนเลเวล100เขาเล่นกันนะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ ถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปกันเลยครับโอ้
ก็ต่อเกมที่1ก่อนเลยนะครับผมขออนุญาตฟาร์มก่อนเลยนะครับ ผมกลัวว่าจังหวะนัวนี่คือแบบผมน่าจะไม่ได้ฟาร์มเลย ก็คือจะรอชุบอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องขึ้นที่สูงไว้ก่อน เพื่อรอ standby แล้วก็ดูของเลยนะครับ โอ้โห <laughs> ที่แอบ <laughs> สุดๆเลย นี่ครับ พอเราขึ้นที่สูงเราก็จะเห็น ของแล้วครับ แล้วก็รอ standby นะครับ เผื่อแบบผีมันอยู่ข้างล่างนี้มันจะได้ไม่เห็นเรานะครับ โฉบ โอเค เพื่อนล้มนะครับ แล้วเราก็รอชุบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอเคเกือบ กูไม่ทันเพื่อนว่ะ คือห้องนี้สามัคคีนะครับ อยู่ในบ้าน ไม่ทันว่ะ อ๋อเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นจะดูไปไหนเนี่ย ฮึบ โอ้จังหวะนี้ผมพลาดนะครับ เอ้า shift lock <laughs> คือผมเกลียด shift lock มากเลยนะ ชอบโดดติด shift lock นะครับ คือคนอื่นชอบนะ แต่ผมไม่ชอบจริงๆเลย อยากให้เอาออกนะครับ ถ้าปรับแบบในคอมก็ดี ได้เวลาแล้วครับโดดแบบดิจิตอล เพราะมันยังตามอีกอะ ก็คือดุจริงๆนะตัวเนี้ย เดี๋ยวหาจังหวะดีๆ ผมว่าล้มที่เดิมชัวร์ ก็ ลงไปโฉบแบบลงแบบดิจิตอล ขึ้น นะเพื่อน ไป เช็คนะฮะเช็คนะฮะ ไป บางทีผมเจอผีรู้มากนะครับ ก็คือผมออกจุดนั้นปุ๊บ แต่ว่ามันดักรอหน้าบ้านนะครับ <laughs> ออกไปนี่คือแตกนะครับ โอเค เราตามเลย ในจังหวะสวยๆไหมน่ะ โอ้จังหวะนี้ผมขอไม่ดีกว่านะมันชุลมุนน่ะ โอ้ขากระเพกแล้วครับล่วงชัวร์ โอเคโอเค เอ้ยอย่าลากมาดิเพื่อนใจเย็นใจเย็น ขอจังหวะดีๆก่อนนะ โอเคเลยแบบนี้ ก็หลบแบบดิจิตอลไปสิครับผม ไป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 มาเพื่อนมาเพื่อน เฮ้ยโทษทีโทษที มาใหม่มาใหม่ เอาไปกันต่อสิครับผม เฮ้ยจังหวะนี้ไม่ดีว่ะไม่ดีเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเคอยู่นู่นละ มาชัวร์ ไปไปไปแล้วก็ใช้จังหวะแบบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ผีโคตรดุเลย โอเคเฮ้ยมันมาว่ะลงดิรออะไรอะ ไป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  ออกเลยดีกว่าอย่างเงี้ย ขอแวะนะครับขอแวะนะครับ โอเค ไปเพื่อนออกออกออกมันไม่มาแล้วแหละปะปะปะ
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
Surprise, motherfucker.
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้นะโม
Easy.
ไม่ได้แดกกูหรอก
前はもう死んでいる。
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้ มีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
กวนตีนขมับแม่ง
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำว่าเลเวล100เล่นยังไงนะครับผม ผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเทคนิคต่างๆยังไม่รวม บั๊กกำแพงนะครับที่เกมมาออกไปแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน